โจทย์ของเฮาก็ประมาณนี้แหละครับที่เฮาสิต้องเฮ็ดกันภายในมื้อนี้ แต่ก่อนที่เฮาสิได้พ่นสีนั้นเฮาต้องไปเตรียมพื้นผิวซะก่อนนะครับ ครับการโป๊ตู้นะครับโป๊สีเอาสีโป๊นะครับเอาบอดนี่เฮานี่แหละครับก็พอแล้วแต่ว่าถ้าหม่องใดที่มันเป็นเป็นเป็นแผลหนักๆแผลใหญ่ๆแหน่จักหน่อยนึง อ่ะเอาของรถยนต์จัดให้มันซะก่อนก็ได้เพื่อความแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นเฮาควรสิอ่าการที่สิโป้นี่ควรสิโป้ตามขอบนี่ก่อนครับ เพราะว่ามันสิมีร่องมีรอยหยัง สีโป้นี่ เวลามันแห้ง มันสิยุบโตลงอีกนิดนึง นะครับ เพราะมันยุบเขาก็ได้โป้ซ้ำอีกครั้งนึงคือกันเพราะฉะนั้น ครั้งแรกเขาควรสิโป้ตามขอบนี่ก่อน อ่า จักสี่สหานาทีเขาจะค่อยมาโป้เพิ่นนี่แล้วก็เก็บตามขอบอีกครั้งนึง เบิ่งแล้วมันสิเนียนกว่ากันนะครับ สิบ่เห็นห้อยสีโป้ที่มันยกลงไปตามร่องตามรอยพวกนี้นะครับ ประมาณนี้ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โป้เล่นอยู่ผู้เดียวมันก็เสี้ยนแต่ว่า โป้ใส่กล่องมันก็บ่เสี้ยนปานใดวะ เออแปลกแฮะ แวบปั๊บอืมวันนี้การโป้ตู้นะครับ การโป้ตู้นี่จำเป็นบ่ครับที่สิต้องโป้จนเบิดขนาดนี้ถ้าถามผมผมก็ว่าจำเป็นอยู่ครับเพราะว่า มันสิได้เก็บลายไม้นะครับถ้าเขาบ่โป้ปุ๊บนี่พ่นสีระเบิดมายังเห็นลายเป็นลายไม้อยู่นะครับ ถ้าสิให้เนียนซะแท้ก็ต้องโป้กันเบิดจังซี่ล่ะครับอ่าพยายามหน่อยจักหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับเพื่อความสวยงาม อืมขัดจักหน่อยก็ดีเด้อพี่น้อง อ่าบ่ต้องขัดมากมายก็ได้ครับ เครื่องมือขัดประเภทนี้นี่โอ้บ่ได้เด้อครับเด้อ ตัดลงไปในรูปอ่างมั่งเลยแล้วครับ เดี๋ยวจะได้โป้ไม่อีก ที่ขัดแนวขัดที่ดีที่สุดคือใส่ลูกน้องขัดกับ <laughs> ใส่ลูกน้องขัดดีที่สุดกับกระดาษทรายเพียงเดียวจบครับเบิดนี่อ่าบ่ต้องห่วงครับ เอ่อบ่เปลืองกำลังมากมายแล้วครับสำหรับหัวการุ่นนี้นะครับมัน มันเป็นเหล็กนะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองนี่เราสามารถเอาตะกั่วเชื่อมเอาเลยก็ได้นะครับปิดหูไว้สักสามหู ครับเหลือไว้หูเดียวพอ ครับเอาเอาสำลีมายัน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 ไว้ นะครับแล้วก็ตามด้วยกาวตาสร้างเนี่ยอยู่ดีเป็นตาในเลยเลยนะ นี่ครับที่เขาปิดไปแล้วสามหูนะครับ ปิดไปแล้วสามหู การปิดนี่เอาสำลีข้างหลังนี่ให้มันสีบานๆไว้จังหน่อยนะครับเด้อเดี๋ยวลมสิเป่าหลุดออกไปทั้งพุ่นอีก นะครับ หัวที่เลือกใส่ ควรจะเป็นหัวแบนครับ อันส่วนหัวกลมหัวหยังมื้อนี้บ่เป็นตาใส่ครับใส่ได้เป็นบางงานคือกัน อ่าบัดที่นี่ท่อนี่มันสั่นจังหน่อยเอาเขาก็ต่อละ ต่อไปอีกจัก สองเส้นครึ่งถึงสามเส้นนะครับบ่มีแนวต่อกันนี่ละสายลมเขาเนี่ยตัดเอา <laughs> เออบ่ได้ยากบ่ได้หรอก บัดที่นี่หัว ไอ้ที่เสียบ ลมนี่ กามันราคาถูกบ่เขาคือบ่ให้เป็นหัว copper แบบนี้มาเนาะ อืม อันนี้ผมหามาใส่ต่างหากหรอกครับ ของผมเท่าที่มีอยู่ นะครับบัดที่นี่เรียบร้อยก็ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไปไปขันใส่ กระป๋องกานี่เดี๋ยวพี่น้องสิได้เห็นปรากฏการณ์พิเศษอีกอย่างหนึ่ง <laughs> จากตะเบิงกันแล้วกันนะครับ อ่ะ ดากสวดมูกูบ่วัดตานี่ <laughs> แต่ว่าก็บ่ต้องตกใจหรอกครับ เพราะว่าแรงอัด ในถังลมผมก็อยู่ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับมันก็อยู่แค่นี้แหละครับก็พ่นไปเรื่อยๆแล้วแรงอัดมันก็สิต่ำลงของมันเองมันบ่มีอันตรายใดๆหรอกครับ สีที่เราสิใช้เฮ็ดสีระเบิดนี่ครับเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมของ ที โอ เอ นะครับ ที่ผมเอามาสาธิตมื้อนี้ เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็แลกเกอร์เงา ของ ที โอ เอ คือกัน เบอร์ที่ห้าพันนะครับ เนื้อสีเขาสิข้นๆนะครับสามารถเฮ็ดงานได้หลาย นะครับเหมาะสำหรับเฮ็ดสีระเบิดส่วนที่เนื้อก็ใส่ สาม เอ ครับ สองส่วนนี้นะครับเริ่มต้นเลยนี่ผสมกันเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ที่เนื้อเข้าไปอีกหนึ่งส่วน นะครับ อ่านี่คือปีบเป่านะครับเด้อ ที่บ่มีหยังละเดี๋ยวจะเดี๋ยวมาผสมสีว่าสีค่อนข้างที่จำนวนหลาย แล้วแต่พี่น้องนะครับคันพี่น้องผู้ใด ใส่จำนวนน้อยๆก็ เอ่อว่าจำเป็นต้องที่มาทั้งเบิดปานนี้ก็ได้นะครับ อันนี้บังเอิญผมงานผมค่อนข้างที่หลายเติบผมก็เลย ใส่ไปทั้งเบิด กระป๋องเอาละครับ สีกระป๋องหนึ่งกับแลกเกอร์แกลลอนหนึ่งนี่นะครับ ผมสิถือว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งส่วนพอดี นะครับพี่น้องก็คันสมมติว่าสิ ใส่จำนวนหน่อยๆก็คาดคะเนกันออกก็ได้บ่เป็นหยังเพี้ยนได้บ้างครับบ่บ่เป็นปัญหา ไฟหนึ่งหลายไฟหนึ่งหน่อยก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่าสีดำตัวนี้นะครับดำคักอีหลี ดำแบบชนิดที่ว่าแม่นผสมแลกเกอร์เข้าไปซึ่งบ่มีสีเลยนี่ครึ่งต่อครึ่งมันยังดำอยู่นะครับพี่น้องลองคิดเบิ่งออกกันแล้วกัน อันนี้ก็ใส่ไปเบิดคือกันล่ะครับ ใส่ไปเบิดหันเลย เหนียวข้นซะเหลือเกินนะครับอย่างดี ถ้าถ้าเป็น เบอร์อื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นที่ผมผมก็เคยเลือกใส่กันครับมันเป็นค่อนข้างที่สีเหลวกว่านี้ นี่ตัวนี้เราก็ข้น พอสมควรง่ายต่อการที่เขาสิเอามาเฮ็ดสีระเบิดครับต้องการความข้นเท่าใดก็น่าจะ ควบคุมได้ง่ายนะครับ อ้าวทินเนอร์ผมกะ จะให้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งผมกะ จะตวงใส่ แกลลอนน้ำเขานี่แหละครับ ทันเทลงไปเลยมันจะบ่หูสัดส่วนนะครับ เต็มแกลลอนนี่ก็สิทอๆกับหมูที่ลงไปก่อนนั่นแหละวะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอาครับอันนี้ทินเนอร์เด้อ หนึ่งส่วนน้ำเขานั่นแหละ อ๋อหมดตอนนี้ก็เขย่ากันเข้าไป เขย่าแรงแทงต่ำ ครับสีที่เขาผสมกันไว้แล้วข้างในนะครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสามอย่าง วันนี้เขาจะแยกออกมาเอาจากเครื่องอันนี้นะครับเพื่อจะแยกออกมาเห็ดสีระเบิดนะครับ เอาจากเครื่องแกลลอน ถ้าผู้ใดใส่หน่อยๆก็ขาดคะเนกันเอานะครับ พอละมั่งเครื่องแกลลอนแล้วเด่นนะเออ ส่วนที่แยกออกมาเป็นสีระเบิดนี่นะครับ เพิ่มแลกเกอร์เข้าไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ เทลงไปครับ สีระเบิดต้องข้นๆสักหน่อยนะครับ เอาจนเต็มแล้วครับถือว่าอีกหนึ่งส่วนก็แล้วกันนะครับที่แยกออกมาเป็นสีระเบิดนี่ อ่ะโอเคครับ เอาเอาย่อให้เข้ากันครับพี่น้อง มันจะได้ความข้นพอสมควรแล้วบัดที่นี้ ส่วนที่เหลืออยู่ในปี๊บนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเฮ็ดเป็นสีรองพื้นนะครับเพิ่มทินเนอร์เข้าไป ทินเนอร์เพิ่มตามใจชอบเลยเด้อพี่น้องอยากพ่นเหลวพ่น ขนาดใด ใส่เข้าไป ลองพ่นเบิ่งขันบ่พอก็ไปเพิ่มอยู่ในกาพ่นก็ได้ทินเนอร์นะครับเอาแต่พอดีๆ พ่นสีรองพื้นก็เด้อพี่น้องเด้อ สีระเบิดค่อยว่ากันภายหลัง อุปสรรคของการพ่นสีอีกอย่างหนึ่งก็คือฝนเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศชื้นจังซี่พ่นบ่ได้เด้อครับ พ่นแล้วมันสิสีดำๆเพราะมันสิขึ้นขาวนะครับ พ่นอากาศร้อนๆนี่สุดยอดแล้วครับดี นี่ครับอีกปัญหาหนึ่งครับ สำหรับการพ่นสีในอากาศชื้นนะครับ มันจะขึ้นขาวๆแบบนี้แหละครับสีสีเนื้อจะเป็นลักษณะนี้ครับ บ่เป็นปัญหาครับอากาศปกติแล้วก็แค่พ่นพันๆนิดเดียวก็ดำแล้ว ครับพ่นสีรองพื้นให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วต่อไปก็จะเป็นการ พ่นสีระเบิดแล้วครับ กาห่อนี่ไม่เยี่ยมเลยดิ ที่เขาดัดแปลงกันเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวจะลอกกันเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เลยแล้วครับ ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท บ่รู้ว่าสิตอบโจทย์พี่น้องได้บ่วันนี้เฮาเดี๋ยวเฮาสิลองเบิ่งว่าเฮาผสมสีระเบิดไปเมื่อกี้นี่ครับ ว่ามันสิออกมาลักษณะไหน รู้สึกว่าสีเหลวไปจักหน่อยนึงนะครับ เพิ่มแลกเกอร์เข้าไปอีกครับให้มันข้นๆตัวนี้นะครับ เอา ใส่ลงไปอีกครับ เอาจนว่ามันข้นๆพอดีๆแล้วครับเม็ดมันสิได้ออกมาสวยงามนะครับแห้งข้นแห้งเม็ดใหญ่เด้อพี่น้อง โอเคใส่ ไม่ลองเบิ่งดู เอาเบิ่งเบิ่งหยอดตอดมันหยอด เออหยอดหยอดหยดหยดจังสันแหละครับนี่ละขนาดนี้แหละครับพอดีเป๊ะเลยแหละครับ ลองไม่เบิ่งกระดู ผสมให้มันข้นก็เก่าแล้ว เอามาเบิ่งจังหน่อยดู เออมันต้องแบบนี้นะ เอาบัดที่นี่ที่ลองของจริงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอาเห็นได้ก็ว่ากันละ อ้าว เป็นไงพอเบิ่งได้ปะ <laughs> การราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทตอบโจทย์พี่น้องได้บ่พี่น้อง อ่าลองเบิ่งสั่นแล้ว คันฮู้จักดัดแปลงบ่จำเป็นต้องราคาแพงหรอกครับ <laughs> อ่าลองเฮ็ดตามผมเบิ่งเด้อ อ่าคงสิบ่หนี กติกาหมองนี้ไปไกลปานใดหรอกครับลองเบิ่งกันแล้วกัน เอาสีระเบิดสูตรนี้นะครับเด้อ พอพ่นเข้าไปนี่ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีนี่ก็จับต้องได้แล้วล่ะครับ มันก็เริ่มหมาดๆแห้งๆไปแล้วล่ะครับ เอ่อแต่ว่ามันก็ยังคงนิ่มๆอยู่สั่นล่ะครับที่จริงก็ ปล่อยมันแห้งตามธรรมชาติไปก็ใช้เวลาในจังหน่อยมีแดดมีหยังก็ไปตากเนี่ยก็ดีครับ แห้งเร็วอยู่ครับค่อนข้างที่สิดีเติบอยู่